กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีสินเชื่ออะไรมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตั้ม1414 ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำสินเชื่อตัวนี้นะครับ มาดูเทคนิคในการเคลียร์หนี้กันก่อนนะครับ เห็นผลทันใจถ้าทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ เพื่อนๆ 1นะครับ รวบรวมรายการหนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆ เพื่อที่จะเป็นก้อนก้อนเดียวนะครับ ที่เราจะต้องจ่ายนะครับ 2ครับหยุดเพิ่มหนี้หรือใช้แค่ที่จำเป็นนะครับ ก็เราไม่ควรสร้างหนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ใช้แต่สิ่งที่จำเป็นพยายามประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ส่วน3นะครับจ่ายมากกว่าขั้นต่ำนะครับ 4จ่ายให้ตรงตามกำหนดนะครับ ข้อนี้ถ้าจ่ายไม่ตรงกำหนดนี่อาจจะโดนดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ 5นะครับหารายได้เสริมเพื่อโปะในบางครั้งครับ ข้อนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เราหารายได้เสริมเพื่อมีเงินก้อนก้อนหนึ่งเพื่อมาโปะหนี้นะครับ จะทำให้เราส่งได้ไวครับ แล้วก็หมดไวนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเทคนิคทั้ง 5 ข้อนี้ครับ การเป็นหนี้สินไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ หากเพื่อนๆรู้เทคนิค การเคลียร์หนี้อย่างเฉลียวฉลาดจะทำให้คุณบริหารการจัดการหนี้ในแต่ละเดือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใครที่จัดการหนี้ได้ดีแล้ว และยังอยากได้เงินไปลงทุนต่อยอดธุรกิจให้ไปได้ไกลกว่าเดิมต้องแอปสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับ Money Thunder นะครับแอปพลิเคชันสินเชื่อออนไลน์ที่พร้อมจะ support ทุกอาชีพให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาทครับอนุมัติและรับเงินไวสุดใน 10 นาที ใช้แค่บัตรประชาชนและก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับเพื่อนๆ ทางด้านดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะครับเพื่อนๆ ดอกเบี้ยแค่ 0.83% ต่อเดือนและอีกอย่าง เขาค่อนข้างจะอนุมัติไว ถ้าเอกสารเราครบไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ รับเงินทันทีเลยนะครับ แบ่งจ่ายรายเดือนนานสูงสุด 60 เดือนนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยากนะครับ 1 โหลดแอป ค้นหา Money Thunder ใน Play Store หรือ App Store นะครับ 2 ลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวยืนยันตัวตนนะครับกำหนดรหัสพินนะครับ 3. สมัครสินเชื่อกรอกข้อมูล ขอสินเชื่ออัปโหลด statement ให้ข้อมูลเครดิตนะครับ 4. ทำสัญญารับเงินครั้งเดียว แบ่งจ่ายรายเดือน เงินหมุนเวียน เบิกได้หลายครั้งผ่อนจ่ายขั้นต่ำนะครับ Money Thunder แอปสินเชื่อที่เข้าใจคุณ Money Thunder หรือชื่อเดิมเงิน Thunder เป็นแอปยืมเงินยุคใหม่ พัฒนาโดยบริษัท อบาคัสดิจิทัลนะครับจำกัดในเครือเดียวกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพื่อนๆ อีกอย่างนะครับเพื่อนๆ ข้อมูลส่วนตัวปลอดภัย 100%นะครับ หายห่วงปกป้องข้อมูลด้วยพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ถ้าอยากรู้ว่า PDPA คืออะไร เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับ ถ้านำมาอธิบายคงจะยาวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน อย่าลืมนะครับ เดือดร้อนเรื่องเงินหรือจะหาเงินไปทำธุรกิจต่างๆ นึกถึง Money Thunder นะครับ แอปสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับสินเชื่อตัวนี้ ถ้ามีสินเชื่ออะไรดีๆ จะนำมาเสนอให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ